มีผู้ถามมาว่าผมได้นั่งสมาธิมานั่งสมาธิวิปัสสนานี่มา3 ปีแล้ว ก็นั่งทุกวันวันละ 3-4 ชั่วโมง ก็ยังไม่เห็นจะได้ไม่ค่อยได้สมาธิอะไรเลย แต่ส่วนเย็นร้อนอ่อนแข็งอะไรนี่ก็พอจะได้มั่ง สัก1 ชั่วโมง ดูแล้วมันเหมือนกับไม่มีการพัฒนาอะไรเลยเนี่ยแสดงว่าผมไม่มีบุญเก่าใช่ไหมครับ ไม่มีบุญเก่าใช่ไหม แม่นั่งมาทำสมาธิวิปัสสนามา3 ปีเนี่ยมันจะไม่มีบุญเก่ามาได้ยังไงแล้วเอาแค่ปัจจุบันเนี่ยทำมาตั้ง3 ปี ถึงจะทำมาทุกวันวันละ 3-4 ชั่วโมงเนี่ยโอ้มันไม่ใช่ง่ายๆนะเนี่ยทำขนาดเนี้ย นี่มันเป็นพื้นฐานของบุญเก่าโดยเฉพาะเลยเนี่ยที่จะทำได้ถึงขนาดเนี้ย แค่เรามันยังไม่เกิดผลกันนะมันยังไม่ถึงเรายังทำไม่ถูกส่วน มันถึงได้ยังไม่เกิดผลแต่ว่ามีความอดทนทำได้ขนาดนี้มีจิตใจขนาดนี้แสดงว่ามีบุญเก่าเขาเรียกปุเพกตาปุญญาตาแต่ยังไม่ถึงกาลเวลา เพราะในสมัยพุทธกาลเนี่ยขนาดพระราหุลยังใช้เวลาตั้งหลายปีกว่าจะสำเร็จ เป็นพระอรหันต์เป็นลูกของเจ้าชายสิทธัตถะก็ซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะ ยังได้ชาพระอานนท์เนี่ยพุทธอนุชาเนี่ยเป็นน้องชายพุทธเจ้าเนี่ยแต่ก็คนละมารดาคนละบิดากันนะ ลูกพี่ลูกน้อง พุทธเจ้านิพพานไปแล้วพระอานนท์เนี่ย ถึงจะมาสำเร็จพระอรหันต์ภายหลังตอนที่จะสังคายนาเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งนี้มันยังไม่ถึงกาลถึงเวลาครับ ตอนนี้มันก็ขึ้นกับการประกอบเนี่ยไอ้บุญเก่าต้องมีอยู่แล้วล่ะทำมาได้ขนาดนี้วันละ 3-4 ชั่วโมงแล้วทำมาทุกวันเนี่ย แสดงว่าถ้ามันไม่มีบุญเก่ามันเลิกทำไม่นานแล้ว มันเบื่อหน่ายไม่สู้แล้ว มันมีศรัทธาเก่ามา แล้วทำมาได้ตั้ง 3-4 ปีแล้วเจริญสมถะวิปัสสนา มีบุญเก่านะอย่างเงี้ย หายาก ข้าพเจ้าใช้เวลาตั้ง 7-8 ปีเนี่ยกว่าจะได้ธรรมะ มั่นมาตรฐานเนี่ย ไอ้พวกผีเข้าผีออกขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ นะอารมณ์อยากทำบ้างไม่ทำบ้างมันก็ทำมาเรื่อยๆแล้ว แต่อาศัยมีบุญเก่ามาทำให้ถึงเราไม่เคยรู้เรื่องอะไรมาก่อนมันก็ทำให้สนใจพอสนใจแล้ว เราไปทำผิดวิธีไปหาครูบาอาจารย์ทำผิดวิธีไงก็ไม่ได้ ผมบทมันจะได้ขึ้นมามันมาเจออาจารย์ที่มันคล้ายๆวิชาวิธีสติปัฏฐานสี่ซึ่งเราไม่ชอบอย่างเงี้ย แต่เราหนีไปไหนไม่พ้น เพราะมันเข้าพรรษาแล้วบวชใหม่นะเข้าพรรษาแล้วเราจะหนีไปที่อื่นก็หนีไม่ได้แล้ว ก็เลยจำใจที่จะต้องปฏิบัติตามแนวเนี้ยสัมมัญญาบัพพะเนี่ยสติปัฏฐานสี่ นะไอ้สิ่งที่เราเจริญสมถะมาจากที่ต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้เกิดทุกข์เครียด ปวดศีรษะเนี่ยไอ้ที่ก็จะทำขนาดนั้นถึงกับขนาดนั้นก็ตามมันยังไม่เหมือนกันได้ไม่ได้อะไรก็คือได้ความเครียดได้ความทุกข์ ได้ความทุกข์เพราะว่ามีความตั้งใจมากที่จะปฏิบัติ จะวิปลาส มันเป็นผลจากการกระทำในอดีตชาติมาทั้งนั้นเนี่ยที่ส่งให้เรามาได้ถึงขนาดนั้นนะ ก็นี้มาเจอทางพ้นทุกข์เข้ามาจะเจริญสติปัฏฐานสี่เนี่ยก็คือมันดับทุกข์ได้ ให้เข้าทางของพระพุทธเจ้าก็คือพระพุทธเจ้าสอนเรื่องทุกข์ความดับทุกข์ ไม่มุ่งเน้นไปทางอัตตาตัวตนที่จะสร้างบารมีเพื่อจะเป็นเทพเจ้าหรือเป็นพระพุทธเจ้าองค์ใดองค์หนึ่ง ไม่ได้ตั้ง แต่ถ้าตั้งเป้าไปอย่างนั้นยังไม่เข้าหลักพุทธศาสนาแต่ยังถึงขนาดนั้นก็ตามที่คนที่ตั้งเป้าอย่างนั้นก็ถือว่ามีวาสนาบุญเก่าบุญบารมีสูง อันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของการพ้นทุกข์ไปนิพพาน เราเพราะว่ามีบุญเก่าร่วมกับพระพุทธเจ้ามาถึงได้มาเข้าทางอันนี้เพราะมันถึงที่สุดทุกข์แล้วก็มันจะมาหาทางพ้นทุกข์ การมาเจอธรรมะพุทธเจ้าเรามีศรัทธาแล้วมาปฏิบัติเนี่ยถึงเริ่มต้นเนี่ยเราจะไม่มีศรัทธาที่จะมาเพราะมันไม่มีทางจะไป สภาพกรรม กรรมเก่าของเราวิบากส่งผลมาให้เรามาปฏิบัติทางนี้จนกระทั่งเรามาถึงความที่ดับทุกข์ได้พ้นจากมาออกมาจากทุกข์อันนั้น นะก็เป็นเพราะสภาพกรรมเก่านั่นเองที่ส่งมา ก็นี้ก็จะเรียกว่าบุญเก่าก็ได้ ปุเพกตะปุญญาตามีบุญมาแต่กาลก่อน ที่ได้มาเจอพุทธศาสนามาเจอธรรมะพุทธเจ้า ได้มารู้ธรรมเห็นธรรมมาปฏิบัติธรรมรู้ธรรมเห็นธรรม ก็นับว่าเป็นบุญวาสนาเก่าของเราเพราะฉะนั้นท่าน ที่ปฏิบัติมาตั้ง 3-4 ปีเนี่ยมันต้องมีบุญเก่ามา แต่เรายังปฏิบัติยังไม่ถึงกาลถึงเวลายังไม่ถูกส่วนหรือว่ายังปฏิบัติไม่ถูกหลักก็คือเหมือนที่ไอ้คลิปที่ผ่านมาเนี่ย แนะนำเนี่ยไอ้พวกซาลาเปาเนี่ยถ้าทำอ่ะเขาบอกสูตรมาเสร็จจะทำแล้วมันก็ไม่ฟูสักทีปาตั้งโกเหมือนกัน เขาบอกสูตรมาในเน็ตเนี่ย ไปทำตามเน็ตแล้วกี่เจ้ากี่เจ้ามันก็ยังไม่ฟูเวลาทอด มันต้องอาศัย นะอาศัยความเพียรอาศัยการกระทำอาศัยการแนะนำ หรือไม่มีใครแนะนำเราก็เอาจากในเน็ตมาแล้วเราก็มาทดลองทดสอบจนกระทั่ง เรารู้ข้อผิดพลาดไอ้สิ่งของเราที่มันได้ช้าหรือมันไม่มีการพัฒนาที่เราคิดว่ามันไม่มีการพัฒนาความจริงมันพัฒนาอยู่ตลอดเวลาแหละมันได้รู้ได้เห็น ในสิ่งของเราเอ๊ะทำอย่างนี้ก็ไม่ได้ผลทำอย่างนั้นก็ไม่ได้ผล ชักเมื่อยล้าอ่อนใจแล้ว ลองการกระทำของเราลองทำให้ชัดเจนแล้วก็ต่อเนื่องเนี่ยหลักเนี่ย สิ่งเราที่เรากำลังกระทำอยู่เรานั่งสมาธิวิปัสสนาเนี่ยจะดูเย็นร้อนอ่อนแข็งก็ได้ เราลองนั่งกับสมาธินานๆเนี่ย ถ้าสมาธิมันไม่ค่อยเกิดสักทีวันละ 3-4 ชั่วโมงมันไม่ค่อยได้สมาธิ เราต้องดูเหตุก่อนว่าเราสำรวมอินทรีย์ไหม หรือสิ่งที่เรารับมากลางวันเนี่ยก่อนเวลาที่จะมานั่งสมาธิมันเรื่องมันมากไหม หลายเรื่องไหมหรือรับมาด้วยปริมาณที่มากไหม จำนวนเรื่องกี่เรื่องและแต่ละเรื่องเนี่ยมีน้ำหนักขนาดไหนทำให้เราเนี่ยต้องแบกน้ำหนักในทางใจเนี่ยที่มาโปะทับเนี่ย อันมากขนาดไหน ถ้ามันมากมากจัดเนี่ยแล้วพอเรามาถึงสมาธิเนี่ยปุ๊บเนี่ยบางทีโอ้ยกว่าเราจะมาลืมมาฟื้นในพวกนี้มันก็เกิดความฟุ้งซ่าน เกิดความง่วงเหงาเหานอนเกิดอะไรเพราะมันหนาไง แต่เรามาทำความจริง 3-4 ชั่วโมงนี่นับว่ามากนะวันหนึ่งเนี่ยสำหรับคนธรรมดาเนี่ยแต่สำหรับถ้าเป็นนักปฏิบัติมืออาชีพแล้วอันนี้ไอ้นี่มันยังเป็นการประมาท 3-4 ชั่วโมง มันต้องทำกันทั้งวันทั้งคืน ฟังดูแล้วน่ากลัวนะทำทั้งวันทั้งคืนเนี่ยไม่ต้องกลัวหรอกถ้ากายมนุษย์เนี่ยมันก็น่ากลัวหรอก นะมันจะต้องทำให้เข้าถึงส่วนภายในเนี่ยมันถึงจะตื่นทั้งคืนไม่ว่าจะนั่งนอนยืนเดินเนี่ยมันจะไม่เพลีย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยู่ในกายมนุษย์เนี่ยเราคิดว่าเราไม่ได้สมาธิเราต้องเริ่มตั้งแต่เราสำรวมอินทรีย์ไหมตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเรารับเรื่องขึ้นมามากเกินไปไหม นะถ้าเรารับมาพอดี อย่างเช่นตาเราไม่เอาเรื่องกับใครหูเราสำรวมนะหูไม่เอาเรื่องกับใครจมูกลิ้น เรากินอาหารเพียงเพื่อให้อยู่รอดได้หรือว่าถ้าสมมุติว่าเรานั่งตอนเย็นเนี่ยเราลองงด อาหารมื้อเย็นสักหน่อยหนึ่งแม้กระทั่งน้ำหรือน้ำหวาน เราดื่มน้ำพอให้คอมันหายแห้ง ดื่มมากไปเดี๋ยวประสาทสัมผัสมันจะไม่ชัดเจน เราจะเน้นเรื่องความชัดเจนและต่อเนื่อง เพราะสติเนี่ยการฝึกสติสติการระลึกรู้เนี่ยระลึกรู้ชัดเจนหรือไม่ชัดเจนนะระลึกแบบไม่ชัดเจนมันก็ได้ สมาธิแบบไม่ชัด มันก็สู้กับไอ้ตัวฟุ้งซ่านสู้กับความหนาของกิเลสไม่ได้ราคะโทสะโมหะเนี่ย สู้มันไม่ได้เอาแต่กำปั้นทุบดิน ต้องให้ชัดเจนขึ้นมาให้ถึงตัวปัญญาปัญญาแบบโลกิยะนะให้ชัด การจะชัดได้เราต้องช่วยแม้กระทั่ง รักษาศีลแปดก็ดีหรือไม่รักษาศีลแปดก็ลองงดอาหารตอนเย็นดูก่อน น้ำหวานอย่าเพิ่งเพราะน้ำหวานไปเคลือบกระเพาะเนี่ยนี่ทำให้ชัดเจนนะแล้วเราก็ดู คราวนี้เราดูที่น้ำย่อยออกในกระเพาะก็ได้ถ้าเราไม่ได้เป็นโรคกระเพาะนะเราก็ดูน้ำย่อยมันออกมันชิดชัดชิดชัดเนี่ยเราก็เอาสติของเราที่มันฝึกมาทั้งวันชัดบ้างไม่ชัดบ้างแล้วมาดูน้ำย่อยให้ชัด พยายามเลยต่อไปเนี้ยเราน้ำย่อยออกนี่เราจะพยายามไม่ให้เผลอ ช่วงระยะไม่กี่นาทีเดี๋ยวสมาธิสติมันดีเมื่อสติดู เห็นความคมชัดต่อเนื่อง เขาเรียกชัดเจนและต่อเนื่อง สติเนี่ยการระลึกรู้ระลึกรู้อยู่ที่ความย่อยออกเนี่ยชัดเจนต่อเนื่อง ปุ๊บสมาธิจะเกิดทันทีเลยเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทันทีเนี่ย ต้องทำให้เป็น คือชัดเจนและต่อเนื่อง ทำให้ต่อเนื่องอ่ะเขาบอกว่าคนที่ทำไม่ต่อเนื่องเนี่ย เดินไป109เนี่ยสู้เดินให้มีความรู้สึก สัก19ไม่ได้ เดินความรู้สึกไม่ชัดเจน109สู้เดินให้มีความรู้สึกชัดเจนสัก19ไม่ได้